แนะนำ ในเบื้องต้นนี่คือการกำกับซีรีส์ครั้งแรกด้วยป่ะครับ
ซีรีส์เรื่องนี้จริงๆถามว่าเรื่องแรกไหมถ้าซีรีส์วายถือว่าเป็นเรื่องแรกนะครับจริงๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเคยกำกับ ซีรีส์มาอยู่แล้วนะครับเป็นซีรีส์ออนไลน์แล้วก็ซีรีส์ที่ลงช่อง 9 แล้วก็ เป็นซีรีส์ ใน LINE TV นะครับทีนี้เนี่ย พอเราได้มีประสบการณ์ในการกำกับซีรีส์เนี่ยพอถึงจุดหนึ่งที่ตลาดซีรีส์วายกำลังบูมเนี่ยพี่นุชนะครับบริษัทจำดีโปรดักชั่นเนี่ยก็เลยติดต่อมาอยากให้มาลองทำซีรีส์วายดูเพราะว่าเป็นแนวทางของเราเลยเพราะว่ามันเป็นกึ่ง comedy กึ่งโรแมนติกแล้วก็มีดราม่าด้วยนะครับก็เลยเป็นโอกาสดีที่ได้มากำกับเรื่องนี้ครับ
ครับเป็นการเขียนบทเองด้วยไหมครับหรือว่านำมาจากนิยายอะไรไหมครับ
ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจริงๆเนี่ย ไม่เคย เขียนมาที่ไหนมาก่อนนะครับทุกอย่างถูกเขียนขึ้นเพื่อ ถ่ายทำที่นี่เป็นเรื่องแรกเลยนะครับเป็นบทใหม่ เขียนใหม่แล้วก็พวกเราทีมงานเนี่ยก็ช่วยปรับกันจนถึงวันนี้ที่ใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะครับผม
คาดว่าจะสร้างไว้กี่ตอนนะครับ
เบื้องต้นเราดูไว้แล้วเนี่ยที่12 EP นะครับใช่ครับผม
12 EP อ่าเริ่มเปิดกล้องเลยทันทีไหมครับหรือว่ายังจะต้องเวิร์กช็อปกันอีกต่อไป
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เวิร์กช็อปไปแล้วประมาณ 2-3 เดือนนะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่เวิร์กช็อปอย่างเข้มข้นนะครับแล้วนักแสดงหน้าใหม่ทุกคนเนี่ยถึงตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะ 100% และคาดว่านะครับจะเริ่มเปิดกล้องได้อีกประมาณไม่ถึงเดือนก็น่าจะเริ่มได้แล้วครับผม
มีทีมงานที่คัดเลือกตัวละครใช่ไหมครับหรือว่าทางผู้กำกับเป็น มีส่วนในการคัดเลือกนักแสดงครับผม
นักแสดง main เกือบทุกคนนะครับผ่านการ cast ผ่านการคัดเลือกโดยทีมงานของบริษัทจำดีฟิล์มโปรดักชั่นหมดเลยนะครับโดย ก็หลายขั้นตอนมากนะครับหลายร้อยคนก็เหลือ cast ผ่านมาประมาณ 6-7 คนนะครับก็ได้นักแสดง น้องๆอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ
ในช่วงโควิดนี่คือพักไปบ้างนะครับหรือว่าในช่วงวางแผนในส่วนของในการถ่ายทำตอนนี้
โปรเจกต์นี้จริงๆเกิดขึ้นก่อนช่วงโควิดนะครับเราเซต ทีมงานเซตบท นะครับก่อนช่วงโควิด สุดท้ายเนี่ยพอหมดช่วงโควิดปุ๊บเราก็เริ่มหานักแสดงทันทีแล้วก็ได้นักแสดงหลังช่วงโควิดแล้วก็เริ่มลุยกันหลังจากนั้นมาเลยครับ
อืม ครับ จะลงในช่องLINE TV ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเบื้องต้นเราลง LINE TV แน่นอนครับผม
ครับ
น่าจะ อย่างที่บอกประมาณน่าจะสิ้นปีนะครับน่าจะได้มีโอกาส on air ครับผม
ครับ ฝากผลงานเลยครับผม
เรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์วายอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าคอซีรีส์วายเนี่ย เป็น ค่อนข้างที่จะเปิดรับอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ย เรื่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือนักแสดงใหม่ของเราเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้เห็นเนี่ยจะรักนะครับเพราะทุกคนมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง ที่สำคัญน้องๆทุกคนตั้งใจมากทั้งน้องๆนักแสดงทีมงานผู้กำกับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าผลงานที่ออกมาจะต้องถูกใจคอซีรีส์วายทุกคนแน่นอนยังไงฝากด้วยนะครับ My Boy The Series วุ่นนักรักซะเลยที่ LINE TV ครับผม
ถ้าเกิดจะติดตามข่าวMy Boy The Series ติดตามได้ช่องทางไหน
ตอนนี้ช่องทางหลักของเราคือเพจแฟนเพจนะครับ My Boy The Series วุ่นนักรักซะเลยตรงตัวเลยครับเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวของซีรีส์เราได้ตลอดเวลาที่เพจนี้เลยครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ